สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 นะครับ เปิดมาช่วงบ่าย ตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงเวลาดีงามนะครับ เซ็ตก็บวกอยู่ 6.32 ราคาก็อยู่ที่ 1,659.17 นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็เซ็ตก็ลงไปเยอะนะครับ ลบกว่า 18 ลบกว่าเยอะแยะนะครับ เราก็จะไม่พูดถึงการลงไปเมื่อวาน เราก็จะพูดถึงการขึ้นต่อของวันนี้นะครับ จากแนวโน้มก็จะเห็นว่ามีการสวิงเล็กน้อยนะครับสำหรับเซ็ตนะครับ ราคาก็มีการยืดตัวนะครับ ยังไงก็ขอให้กลับไปที่บริเวณเดิมให้ได้นะครับ ก็คือประมาณ 1,670 กว่านะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปถึงประมาณ 1,700 นะครับก็จะประมาณ 1,730 นะครับ เมื่อวานก็นักลงทุนต่างประเทศก็ขายกันเยอะนะครับ ส่วนเราวันนี้ก็จะมาดูวิธีการสแกนนะครับ ก็จะสแกนของเราเหมือนเดิมนะครับ High Risk High Return เข้าไปที่ High Risk High Return นะครับ ก็ดู Condition ของเรานะครับ ก็ราคาไม่เกิน 1 บาทนะครับ แล้วก็มี Bollinger Band นะครับ มี Parabolic SAR เหนือกว่า Parabolic SAR แล้วก็มี Real Body เป็นสีเขียว มีวอลลุ่มตั้งแต่ 9,000 ขึ้นไปถึง 1 billion แล้วก็มี Linear Regression ตัวนี้สำคัญนะครับ Linear Regression 100 วัน ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าหุ้นจะไปที่เท่าไหร่นะครับ มี limit ที่เท่าไหร่ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปชนตัว PSG นะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นไปชนด้านบนเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นอยู่แค่นี้นะครับ วิธีการนี้ก็ PSG นี่ทาง Channel หรือ Admin นี้ก็มีการสแกนมาหลายวันนะครับ ก็ตั้งแต่หลายวันก่อนก็คือจะชนที่ประมาณตรงนี้นะครับ พอชนตรงนี้เสร็จก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ วันนี้ก็วิ่งมาชนด้านบนเสร็จก็รอดูว่าเขาจะขึ้นเลยไปหรือว่าอยู่ประมาณด้านบนในตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณราคาที่ประมาณ 1 บาท ก็ถือว่ามาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ นี่ก็คือวิธีการทำกำไรจากจุดตรงนี้นะครับ ก็เราสแกนหลายวันแล้วนะครับ ก็เขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว PSG นะครับ ก็ยินดีด้วยกับท่านที่คิดว่าน่าจะวางแผนถูกต้องนะครับ ก็คือซื้อที่บริเวณ 0.5756 นะครับ เราก็ปล่อยให้เขา take profit run ขึ้นมาจนถึงบัดนี้นะครับ ก็ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ท่านก็ตั้ง cut loss ที่ประมาณ 0.99 ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เลย 0.1.00 ก็ได้ครับ เนื่องจากว่าราคาก็อาจจะสวิงตัวอย่างนี้ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดต่ำลงมากว่า 1.0 ท่านก็ cut loss ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ก็ตัดขาดทุนกำไรออกไปนะครับสำหรับ PSG นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้ลงทุน PSG ไป นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็อย่ามาเชื่อ channel นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเชื่อด้วยตัวท่านเอง ท่านวางแผนด้วยตัวท่านเองนะครับ ว่าจะเข้าจะออกยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นแนวโน้มนะครับ ก็ดูว่าเขามีโอกาสลงมานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเขาต่ำกว่า Bollinger Band ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ก็จะเป็นราคาที่จะ sideway down ลงมานะครับสำหรับ MACO นะครับ แต่ประเด็นก็คือยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับตัวขึ้นไปเช่นเดิมนะครับ อย่างของตัว PSIPSG เมื่อสักครู่นะครับ ก็เขาก็จะอาจจะดีดกลับตัวที่ไปที่ประมาณ 1.10 บาทได้นะครับ แต่กว่าจะไปได้ก็คงยุ่งยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่า เพิ่งเป็นการดีดตัวกลับมาของราคานะครับ ก็อันนี้เพิ่งเคยเห็นว่าเปิดตกหมายว่าปกติจะต้องมีการเปิดกระโดดลงมาเป็นสีแดง แต่อันนี้คือเปิดกระโดดลงมาเป็นสีเขียว ก็น่าเห็นใจนะครับ หมายว่าก็น่าลำบากใจ ก็ดูวอลุ่มก็เข้ากับปกตินะครับเราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น เข้าไปดูนะฮะว่าทำไมเขาถึงเปิดตกลงมา แต่ว่ายังคงเป็นสีเขียวนะครับ เราก็ดูที่วอลุ่มก่อนเลยนะครับ อยู่ที่ 40.77% นะครับ แล้วก็ดู sell ที่ 42.40% นะครับ แล้วก็ ดูที่ Bid Offer ก็จะเห็นว่ามีอ่อนตัวรอรับที่ 0.80 นะครับ อยู่ที่ 4 ล้าน volume นะครับ แล้วก็ที่สูงขึ้นไปกว่าหน่อยก็ประมาณ 0.81 อยู่ที่ 7 ล้าน volume นะครับ แล้วตัวที่รอรับสูงสุดก็คือรอรับอยู่ที่ 0.79 นะครับ อยู่ที่ 14 ล้าน ก็หนาแน่นกว่าทางฝั่ง Offer นะ ฝั่ง Offer ก็ไล่ตั้งแต่ 9 ล้านลงมาถึง 3 ล้านกว่าๆนะครับเราก็ไปดูที่ข่าวหน่อย ข่าวใกล้ๆก็มีการเริ่มซื้อขายวันที่ 7 นะครับ มี New Share ก็คงไม่มีอะไรมากมายนี่ก็จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงทุนชำระแล้วอะไรพวกนี้นะครับ OR RO อะไรพวกนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรมากมายครับไปดูที่ไฮไลท์ครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 53.85% และที่ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบลงไป 9 กว่า 7 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 1.27% นะครับก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับผลิตสื่อโฆษณานะครับที่อยู่นอกอาศัยนะครับ out of house media นะครับที่มีความหลากหลายนะครับหลายรูปแบบก็สื่อก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำกำไรได้อยู่นะครับช่วงนี้ครับประเด็นก็คือว่าจะไปจ้างงานเพื่อยังไงนะครับก็ต้องพิจารณาดูกันนิดหนึ่งนะครับนี้ก็เราก็ดูนะครับว่าจากแนวโน้มของเขานี่ครับก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ดูจากตรงนี้ก็มีโอกาสที่ในวันถัดไปก็ยังคงมีราคาพุ่งขึ้นอีกได้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่ายังคงจะต้องจับตามองอยู่นะครับ เนื่องจากว่าหุ้นตัวนี้มีอาการผิดปกตินะครับ มีการตกลงมานะครับ จะต้องตกลงยาวนะครับ ก็คือเราต้องเชื่อ indicator ไว้ก่อนนะครับ indicator เขาบอกว่าถ้ามีราคาต่ำกว่าจุดกึ่งกลางนะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางตัวนี้นะครับของตัว Bollinger Band ก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าราคาต่ำกว่าตัว linear regression ตรงกึ่งกลางนั่นก็หมายความว่ายังมีโอกาสตกลงมานะครับ แต่ประเด็นคือเขายังคงเหนือตัว parabolic ครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปตรง parabolic นะครับ แต่ถ้าไม่ดีดขึ้นไปก็กลับก็เป็น parabolic กดทับลงมาราคาก็จะไหลลงมา จนกระทั่งมาตรงที่ประมาณสัก 0.74 นะครับใกล้ๆ 0.74 หรือ 0.74 ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับอันนี้เราก็ยังคงเก็งกำไรได้ว่ารอให้เขาดีดลงมาที่ 0.74 นะครับพอที่ 0.74 แล้วก็เข้าไปนะครับพอเข้าไปเสร็จเขาก็จะไหล sideway ขึ้นไปที่ราคา 1 บาทกว่าๆนะครับสำหรับ MACO นะครับแล้วทีนี้ตัวถัดมานะครับ CCP นะครับก็เป็นอย่างที่เราคาดคะเนเอาไว้นะครับก็คือว่าเขาค่อยๆทำตัวสูงขึ้นมานะครับก็คืออยู่เหนือตัว Bollinger Band นะครับนี่นะอยู่โซนครึ่งกลางขึ้นด้านบนนะครับคือกึ่งกลางขึ้นด้านบนของ Bollinger Band นั่นแล้วก็มี Parabolic รองรับนะครับมี Parabolic รองรับอยู่กึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ทะลุกึ่งกลางของ Linear Regression นั่นก็หมายความว่าเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นมาที่ราคา 0.17 นะครับตัวนี้ก็เป็นเป้าถัดมานะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเป้าที่เราดูตรงนี้นะครับไม่ใช่เป้าของโบรกเกอร์ใดๆนะครับก็ให้เข้าใจกันนิดนึงนะครับดังนั้นราคาก็น่าจะไปที่ 0.71 ได้นะครับจากตรงนี้ที่ราคาที่จะให้รับก็คืออยู่ที่ 0.64 0.65 0.64 นะครับเป็นเป้าเป็นแนวรับนะครับพอรับจากตรงนี้เสร็จก็อาจจะขึ้นไปที่ 0.71 ระหว่างนี้ก็คือกำไรนะครับท่านก็เก็งกำไรตรงนี้นะครับจากช่องว่างตรงนี้นะครับถัดมานะครับตัว CGD นะครับตัว CGD นี่ก็พุ่งขึ้นมาแรงนะครับพุ่งตัดพาราโบลิกขึ้นมานะครับแล้วก็สลัดเมานะครับตามสไตล์ก็คือว่าเหมือนกับเป็นการที่หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีการพุ่งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ามีวอลุ่มเข้านะครับเราก็เลยทำให้ราคาพุ่งขึ้นมาถือว่ารุนแรงทีเดียวนะครับก็น่าจะไปได้ดีนะครับตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 0.54 นะครับก็ จากพุ่งขึ้นมา 0.50 นะครับก็ถือว่าพุ่งขึ้นมา 0.04 นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับว่าเขามีอะไรเกิดขึ้นกับ CGD นะครับ CGD ก็บวกขึ้นไป 0.04 นะครับก็ดูแล้วก็คงไม่มีอะไรครับก็ยังคง มีรายการอะไรทั่วไปนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับแต่เขาก็คงปาดีดตัวกลับขึ้นมาดูที่ F45 นะครับบทสรุปการดำเนินงานนะครับ9 เดือนที่ผ่านมาก็ ถือว่าโอ้โหมากสุดยอดมากนะครับทำไปทะลุเพดานทำกำไรไปอย่างกวาดล้นทลายนะครับคือปี 63 ทำได้ 400,000 นะครับปี 64 ทำได้ 1.5 ล้านก็ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีมาโดยตลอดนะครับอย่างในไตรมาสที่ 3 หรือ 2 ไตรมาสหรือ 3 เดือน 6 เดือนที่ผ่านมาก็ปี 2563 ก็ทำได้ 90,000 นะครับปี 2564 ทำได้ 900,000 กว่าก็ถือว่าทำทะลุแน่นอนว่าตัวนี้มันเหมาะที่แก่การที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปอีกนะครับฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเข้าไว้นะครับที่ราคา 0.53 แน่นอนว่าต้องได้กำไรนะครับราคา average เขาก็คือ 0.5299 นะครับแต่ถ้าเราดูจากนี้ก็จะเห็นว่าเข้าที่ 0.53 ก็เหลือเฟือนะครับกำไรล้วนๆนะก็จะวิ่งขึ้นไป 0.71 นะครับถ้าเกิดเราจำได้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ buy volume อยู่ที่ 6.83% นะครับ sell volume อยู่32 ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเหมาะที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ เราเข้าไปดูหน่อยนะครับว่าทาง indicator เขาว่ายังไงบ้างนะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาพุ่งสูงสุดที่ 0.57 54 นะครับ 0.54 ราคาน่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 0.63 หรือ 0.60 นะครับ ราคาในแมตช์ต่อไปนะครับ ก็มีนักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาบ้างนะครับ เข้ามานิดหน่อยนะครับ 2 วันติด แล้วก็ มี indicator อยู่ในโซน sideway up ก็คือว่ามี RSI นั้นอยู่ที่ 66 มี MACD อยู่เหนือ Signal แล้วมี DI ลบต่ำกว่าเพื่อน ถือว่าเป็นแนวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ ไหลขึ้นไปแม้ภาพโดยรวมรูปใหญ่จะเป็น sideway down นะครับ คือภาพโดยรวมรูปใหญ่ก็จะเป็น sideway down ลงมานะครับ แต่ยังคงรักษาจุดไว้ ถ้าเกิดตรงนี้ก็รักษาไว้แล้วก็ไหลขึ้นไปได้ จนสามารถเลยเส้น200วันไปได้นะครับ ก็จะมีการกลับด้านของตัว Bollinger Band ไม่ใช่ตัว Linear Regression นะครับพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็ค่อยไหลกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ราคาก็น่าจะไปที่เส้น200วันในได้นะครับ ก็โผล่เส้น200วันได้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มจังหวะที่ดีในการ sideway ขึ้นไป ตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับสำหรับ CGD นะครับ เราก็มองไว้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าก็คือว่าราคาต้นทุนคือ 0.54 นะครับ ราคาต่อไปก็คือประมาณ 0.60 นะครับ ตัวแมตช์ต่อไปที่ก็จะขึ้นไปนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าตอนนี้เขาอยู่ด้านเหนือบนของ Bollinger Band แล้วก็อยู่โซนบนของตัว Linear Regression นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ก็อาจจะพุ่งอยู่ในโซนของ Linear Regression โซนนี้นะครับ ก่อนที่จะไหลลงมานะครับ ตัวถัดมาครับผม GEL นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 0.41 นะครับ 0.41 เป็นต้นทุนนะครับ แล้วก็ประมาณที่จะทำกำไรก็คือ 0.47 นะครับ ก็ห่างไปประมาณสัก 0.06 นะครับ ก็คือกับกำไรที่ท่านจะได้นะครับ นั่นก็คือกับที่ท่านจะได้นะครับ ก็เขาก็จะไปชนด้านบนที่ 0.47 ก่อน ดังนั้นจังหวะนี้ก็คือการเข้าทำกำไรระหว่าง 0.41 ขึ้นไป 0.47 นะครับ อันนี้ก็เป็นของตัว GEL นะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็น STOWER นะครับ STOWER อยู่ที่ 0.90 นะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็คือว่าเขาไหลลงมาจนจะชนจุดด้านล่าง เพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสที่จะ sideway มาด้านข้างจนกระทั่งมีกรอบต้องมี volume นะครับ ตอนนี้ volume เริ่มเข้านะครับ แล้วปิดอยู่ที่ 0.9 0.09 นะครับ ราคาก็ยังคงยืนเหนือตัว Bollinger Band นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปที่ 0.12 นะครับ จะเป็นเป้าตัวถัดไปนะครับ ก็คือว่าจะเป็นจุดหมายตัวถัดไปที่ทำกำไรก็คือ ถ้าท่านซื้อที่ 0.09 ตรงนี้หรือ 0.08 ตรงนี้นะครับเราให้ราคาค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับถ้าท่านทนรอได้นะครับก็มันจะขึ้นไปที่ 0.12 นะครับสำหรับ S Tower ท่านก็วางแผนให้ดีนะครับยังไงก็เชื่อตัวเองไว้ให้ดีที่สุดนะครับอย่าเชื่อใครนะครับก็ดูแนวโน้มแนวทางแล้วก็วางแผนด้วยตัวเองนะครับว่าจะเอากำไรที่เท่าไหร่จะเข้ายังไงจะออกยังไงพอเข้าไปแล้วจะต้องตั้งคัตลอสขึ้นตามลำดับตามขั้นตอนหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับท่านจะได้เงินมากหรือน้อยอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับในการวางแผนทำกำไรแล้วก็ให้เขาไหลไปเรื่อยๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจุดต้นทุนของเราอยู่ที่ 0.08 หรือ 0.09 นะครับตรงนี้คือต้นทุนแล้วตัวที่ทำกำไรก็คือจังหวะที่ 0.12 นะครับเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือเป็นแกลบที่เราจะต้องทำกำไรนี่ท่านก็วางแผนได้เลยนะครับพอมาถึงจุดที่ทำกำไรปุ๊บท่านก็ตั้ง cut loss ออกหรือว่า cut กำไรออกที่ตรงประมาณ 0.11 หรือ 0.12 ก็แล้วแต่ตัวท่านเองนะครับก็ตั้ง cut loss ท่านก็ cut ออกไปสบายๆแล้วท่านก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นเพราะว่าตัวนี้พอมาถึงจังหวะด้านบนเสร็จก็จะไหลลงมาด้านล่างเหมือนเดิมไหลนั้นตอนนี้ก็คือจะไม่ยกสูงนะครับเพราะว่าเขาเป็น sideway down นะครับจังหวะใหญ่ๆคือ sideway down เพราะฉะนั้นเขามีแต่จะกดต่ำลงเรื่อยๆอันนี้ก็คือให้เราเข้าทำกำไรเป็นจังหวะเป็นระยะระยะเล่นแบบนี้ไม่มีเสียนะครับเพื่อรู้จุดที่จะเข้ารู้จุดที่จะออกนะครับทิ้งตัวนี้ไปเราไม่ต้องไปซื่อสัตย์กับหุ้นตัวนี้ หรือว่าไม่ต้องไปเกาะติดกับเขามากเกินไปนะครับอย่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ท่านเสียตังค์ได้ ถ้าเกิดท่านมีความสัมพันธ์ หรือมีความสมัครใจในการเคารพรักหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าให้ท่านหรือท่านต้องเคารพหรือไม่เคารพหรือว่ารักหรือไม่รักเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้นะครับ ให้ท่านพิจารณาตัวท่านเองนะครับกรุณาใช้ความคิดความรู้สึกของตัวท่านเองนะครับในการที่จะวางแผนทำกำไรนะครับท่าน นักลงทุนที่รักนะครับ ก็ยังไงก็ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ